สวัสดีฮะวัยรุ่นวันนี้นะคะเรานะคะก็อยู่กับช่องมา SunShine ค่ะวันนี้นะคะเรานะคะ ก็จะมาตอบคอมเมนต์นี้กันเลย ก็คือเรานะคะก็จะมาสอนทำเสียงสั่นๆแบบคลิปที่แล้วนะคะ ที่ว่าเราทำคลิปแบบนั้นนะงั้นเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะก็คือให้โหลดแอป Capcut ก่อนเนอะแต่ถ้ามีอยู่แล้วก็ไม่ต้องโหลดนะ เราใช้เป็นแอป Capcut ในการทำเสียงนั้นนะคะแล้วก็ใช้ในการตัดต่อแอปด้วยนะคะ รวมถึงแอป InShot แล้วก็ใช้ตัดต่อด้วยค่ะ ก็กดเข้า Capcut ไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเรานะคะก็ให้เรากดที่คำว่าเพิ่มโปรเจกต์ใหม่นั่นเองนะคะ พอกดเข้ามาแล้ว เราก็เลือกพวกคลิปที่เราต้องการหรือภาพนะคะ เสร็จแล้วก็ทำตามน้องปันเลยนะคะ เสร็จแล้วให้เรากดตรงแถบคลิปวิดีโอนะคะ หรือกดตรงแก้ไขก็ได้ เสร็จแล้วก็ให้เราเลื่อนดูเครื่องมือด้านล่างค่ะ ให้เราไปเจอกับคำว่าเอฟเฟกต์เสียงนะคะ แล้วเราก็กดเข้าไปเลยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนเอฟเฟกต์เสียงที่เหลือก็จะมีอยู่ในนั้นนะคะ ลองไปหาดูกันได้นะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe ให้ช่อง PunPun SunShine ด้วยนะคะ บ๊ายบาย